ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ผมพาท่านมาที่โครงการพัฒนาดอยตุงนะครับ ยังอยู่ที่จุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้นะครับ จุดสตาร์ทเริ่มแรกนะฮะ ครั้งแล้วผมพาท่านไปเยี่ยมชมพระตำหนักดอยตุงนะฮะแต่วันนี้นะครับเรามาเยี่ยมชมความสวยงามของมวลพฤกษชาตินะครับ ดอกไม้อันสวยงามนะฮะโดยเฉพาะเป็นดอกไม้ของไทยเขาก็มีนะครับ แล้วก็เป็นดอกไม้ของเมืองหนาวนะฮะหลายๆหลากหลาย พันธุ์นะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะฮะ บอกว่าจะเป็นต้น ไม้ที่ หายากหาดูได้ยาก ต้นดอกไม้ต่างๆ ของเขตเมืองหนาว ท่านไม่ต้องไปเมืองนอกนะฮะมาที่นี้ท่านก็เหมือนกับว่าได้ไปแอวต่างประเทศกันแล้วกันนะครับดังนั้นนะครับจุดต่อไปเราไปชม สวนดอกไม้นะครับของแม่ฟ้าหลวงกันเลยนะครับเชิญเลยครับ ดอยตุงตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 7 บ้านหมูเซอราบาตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย อยู่ในบริเวณสันเขาของเทือกเขาดอยนางนอน เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดเชียงราย หลังจากซื้อบัตรเรียบร้อยแล้วก็เข้าไป ชมสวนแม่ฟ้าหลวงกันก่อนเลย สวนแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมด25ไร่ เป็นสวนดอกไม้หมุนเวียนสลับกันไปทุกฤดู 12 ไร่ และก็เป็นสวนปาล์มภูเขาหินต่างๆแห่ง 13 ไร่ ภายในสวนก็จะมีดอกไม้ต่างๆ โรงเรือนไม้ในร่ม จุดเด่นคือกล้วยไม้จำพวกรองเท้านารีชนิดต่างๆ และงานประติมากรรมเล็กยืนต่อตัว ซึ่งก็ได้รับพระราชทานชื่อว่าความต่อเนื่อง ครับท่านครับผมได้เลือกที่จะเที่ยวชม สวนแม่ฟ้าหลวงนะฮะซึ่งเป็นสวนไม้ดอก ไม้ประดับนะครับของ ประเทศเมืองหนาวนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ บ่มีโอกาสที่จะไปแอวเมืองนอกเมืองนานะครับ ก็สามารถมานี่ได้เลยนะครับ เพราะมานี่ท่านจะเห็น ดอกไม้ต่างๆนะฮะซึ่งเป็นไม้ดอกเมืองหนาวเท่านั้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ สร้างงานสร้างอาชีพให้กับพี่น้องชาวบ้านที่นี่ตัวนะครับเพิ่นจะได้มีรายได้จากการเป็นคนสวน ซึ่งตอนนี้เพิ่นก็ พัฒนาฝีมือ มาเป็นเจ้าของเนสเซอรี่ตรงนี้ นาเต็มตัวทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นโครงการที่สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวบ้านในแถบพื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันตะพุ่นดีกว่าครับ เขาตัดสินใจเลือกเข้าชมสวนแม่ฟ้าหลวงครับ เป็นสวนไม้ดอกไม้ประดับเมืองหนาว ธรรมชาติพลั่งพราวโดยเจ้าบ้านเพื่อเจ้าบ้านนะครับ บนดอยตุงแห่งนี้ สวนแม่ฟ้าหลวงตั้งอยู่บนอดีตเส้นทางลำเลียงสำคัญที่พักของกองคาราวานฝิ่นนะครับ และก็อาวุธสงคราม โดยพระราชประสงค์ของสมเด็จย่าที่ต้องการเปลี่ยนพื้นที่อันตรายให้กลายเป็นพื้นที่ปลูกดอกไม้จากเมืองหนาว สร้างงานสร้างอาชีพให้คนในพื้นที่ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับประชาชนคนไทย ที่ไม่ได้มีโอกาสไปต่างประเทศนะครับ ได้ชื่นชมกับดอกไม้ที่แปลกตา พันไม้นานาชนิดเรียงรายราวกับผืนพรมธรรมชาตินะครับ ที่แปรเปลี่ยนหมุนเวียนตลอดทั้งปี โดยพันไม้ที่นำมาตกแต่งในสวน ได้รับการปลูกและก็เลี้ยงดูโดยชาวบ้านในโครงการ ซึ่งพัฒนาฝีมือจากคนสวนจนกลายมาเป็นเจ้าของเนอร์เซอรี่ไม้ดอกไม้ประดับ สร้างรายได้ดูแลตนเองและก็ครอบครัวได้อย่างยั่งยืนโตย ตอนนี้นะครับพาท่านมาชมเรือนกล้วยไม้ดอยตุง ก็จะมีพวกรองเท้านารีดอกไม้ชนิดทรงโปรดของสมเด็จย่านะครับ คือรองเท้านารีนั่นเองนะครับ ที่ได้ถูกนำมาพัฒนารักษาไว้ที่นี่เพื่อนำกลับมาสู่พงไพรในดอยตุงแห่งนี้ รองเท้านารีเป็นกล้วยไม้ท้องถิ่นนะครับ ที่พบอยู่ในพื้นที่ดอยตุง ด้วยความสวยงามและก็ความเป็นเอกลักษณ์หายาก จึงถูกลักลอบไปเก็บขายจนหมดนะครับ จากพื้นที่แหล่งกำเนิด ทางโครงการดอยตุงจึงได้ผสมแล้วก็รวบรวมเมล็ดพันธุ์รองเท้านารีจากแหล่งกำเนิดนำมาเพาะเลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับ เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็อนุบาลในเรือนเพาะชำจนแข็งแรงดี และก็นำกลับไปคืนแหล่งเดิม เพื่ออนุรักษ์รองเท้านารีดอยตุงให้คงอยู่กับดอยตุงตลอดไป ด้วยความตี้เป็นดอกไม้ทรงโปรดของสมเด็จย่านะครับ ทางโครงการจึงได้ตั้งชื่อประจำของรองเท้านารีที่มีคุณภาพของโครงการเป็นพระนามของพระองค์ท่านก็คือสังวาลนะครับกำกับด้วยหมายเลขตามลำดับนะครับ เป็นสวนไม้ดอกหลากหลายสีสันกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาบนพื้นที่25ไร่ ภายในสวนถูกตกแต่งด้วยพันไม้ดอกไม้ประดับสวยงามของเมืองหนาว ได้รับการดูแลอย่างดี ผลัดเปลี่ยนกันหมุนเวียนกันออกดอกตลอดปีไม่ว่าจะเป็นดอกซันเวีย พิทูเนีย บีโกเนีย กุหลาบ ดอกลำโพง และก็ไม้มงคลต่างๆ ทั้งไม้ยืนต้นและก็ไม้ซุ่มเลื่อยมากกว่า 70 ชนิด นอกจากแปลงไม้ประดับกลางแจ้งแล้ว ยังมีโรงเรือนไม้ที่อยู่ในฮ่ม จุดเด่นก็คือกล้วยไม้จำพวกรองเท้านารีชนิดต่างๆ ที่มีดอกสีสันสวยงามมาก บริเวณกลางสวนก็จะมีประติมากรรมเด็กยืนต่อตัว โดยสมเด็จย่าพระราชทานจื่อว่าความต่อเนื่องที่สื่อถึงการทำงาน จะสำเร็จได้ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ครับ สวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงนี่ก็เปิดทุกๆวันนะครับ แต่ว่าก็จะมีค่าเข้าชมเหมือนกันนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยท่านไม่ต้องเสียดายสตังค์นะครับ เพราะว่าเมื่อซื้อเข้ามาดูสวนดอกไม้แล้วเนี่ยก็คุ้มค่านะครับ ยังคาดบ่ถึงทีเดียวนะครับ เพราะว่าที่นี่มีดอกไม้แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงาม บ่มีที่ไหนแหมแล้วนะครับ ที่โครงการพัฒนาดอยตุงตะอั้นนะครับ